จริงเรามองว่าตัวเราเป็นข้อผิดพลาดของการศึกษาไทยเลยนะจริงเราเราคือข้อผิดพลาดของการศึกษาไทยที่หนักมาก
ชอบไม่ชอบนี่คือไม่รู้เขากำหนดมาว่าเราต้องเรียนหนังสือ
เป็นหัวใจของการพัฒนาชาติ จะพัฒนาอะไรกันก็ตาม แต่ถ้าการศึกษาไม่พัฒนา รับรองว่าตาย เพราะคนจะพัฒนาได้จากการศึกษาเป็นหลัก
อ่าทุกวันนี้เรียนเพื่ออะไรนะครับ ก็สำหรับผมแล้วเนี่ยทุกวันนี้ก็เรียนไปเพื่อไม่ให้ตัวเองขี้เกียจการได้อยู่ในมหาลัยเนี่ยทำให้เราได้รับการทดสอบจากวิชาต่างๆ แต่ก็ได้ทำงานกลุ่มร่วมกับคนอื่นทำให้ผมเนี่ยได้เจอสังคมดีๆแล้วก็เจอกับเพื่อนใหม่ๆครับ
พยายามที่จะเก็บความรู้จากอาจารย์ได้ให้ได้มากที่สุดครับ ก็อย่างที่ผมเลือกมาเรียนนิติศาสตร์เนี่ยก็เพราะว่าคณะนี้คือเป็นคณะที่สามารถนำความรู้เอาไปใช้จริงได้ทั้งหมดครับ
ก็เรียนเพื่อต่อยอดอาชีพในอนาคตนะครับ การไปเป็นนักแสดงหรือการไปเป็น ผู้กำกับฉากสำหรับคนที่ชอบ ในภาพยนตร์ก็สามารถไปเป็นนักแสดงหรือไปเป็นผู้กำกับฉากเบื้องหลังการแสดง และสามารถไปเป็นโปรดิวเซอร์ก็ได้ครับ
สาขาที่เรียนเนี่ยให้อะไรบ้างนะครับ ผมเนี่ยเรียนสาขาการบริหารงานตำรวจนะครับ โดยสาขาของผมเนี่ยมันก็จะมีการฝึกงานตอนปีสามนะครับ ซึ่งสำหรับผมแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าตัวเองได้ลองฝึกงานและรู้สึกว่าสิ่งที่ทำอยู่มันไม่ใช่ก็จะได้ไม่ต้องไปสอบตำรวจแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าตอนฝึกงานแล้วมันเป็นสิ่งที่เราอยากทำจริงๆเนี่ยผมก็จะได้ตั้งหน้าตั้งตาสอบเพื่อรับข้าราชการตำรวจ
อ่าครับก็สาขาที่เรียนสามารถนำไปต่อยอดอาชีพในอนาคตได้อย่างไรบ้าง ครับก็ถ้าตรงสายหน่อยก็จะเป็นพวกทนายความอัยการผู้พิพากษาผู้ว่าปลัดอำเภอประมาณนี้ครับส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวเนื่องกับกฎหมายทั้งหมดเลยครับ
การศึกษาไทยเป็นยังไงนะครับผมก็การศึกษาในศึกษาไทยในปัจจุบันเนี่ยก็ได้มีการพัฒนาขึ้นมามากๆจากอดีตนะครับ ก็ได้มีการเอาโมเดลของการเรียนการสอนจากต่างประเทศเนี่ยมาปรับใช้กับการศึกษาระดับชั้นอนุบาลประถมแล้วก็มัธยมต้นจนถึงมัธยมปลายนะครับ
ในปัจจุบันบางพื้นที่ก็อาจจะเน้นไปตรงที่การสอนในด้านเชิงอ่าเชิงทฤษฎีครับไม่ค่อยเน้นไปเชิงปฏิบัติเท่าไหร่ แต่ก็จะอยู่ที่ตัวบุคลากรทางการศึกษาเองด้วยครับ
การศึกษาไทยครับ การศึกษาไทยในปัจจุบันก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีนะครับ แต่เมื่อเทียบกับต่างประเทศแล้วก็ยังต้องพัฒนาขึ้นมาอีกเยอะนะครับ เพื่อให้การศึกษาไทยได้อยู่ใน มาตรฐานที่สูงขึ้นและอยู่ในระดับที่ดีขึ้นนะครับ
ครับสำหรับคำถามสุดท้ายนะครับที่ถามว่าการศึกษาเนี่ยให้อะไรเรานะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยก็จะเป็นพวกข้อคิดแล้วก็ทฤษฎีต่างๆ ที่สามารถเอาไปต่อยอดในชีวิตประจำวัน แล้วก็ใช้ในการประกอบธุรกิจของตัวเองได้นะครับ แล้วก็ยังให้ผมเนี่ยได้เจอกับเพื่อนสังคมดีที่จะเป็น connection ให้กับการทำงานของเราในอนาคตนะครับ
ครับก็สรุปแล้วเนี่ยการศึกษาให้อะไรกับเราบ้าง ส่วนตัวนะครับการศึกษาเนี่ยก็จะให้ความรู้แล้วก็ให้ทักษะพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับการใช้ชีวิตครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกวิชาที่เราเรียนมาเนี่ยจะสามารถนำไปใช้จริงได้ทั้งหมดครับ และที่สำคัญการศึกษาเนี่ยยังทำให้เรามีประสบการณ์การใช้ชีวิตภายในโรงเรียน ภายในมหาลัย แล้วก็ยังทำให้เรามีเพื่อนเยอะแยะมากมายครับ
สรุปแล้วการศึกษาให้อะไรแก่เราบ้าง การศึกษาก็ให้ความรู้และแนวทางในการนำไปดำเนินชีวิตในการเข้าไปทำงานต่อยอดอาชีพในอนาคต และการปรับตัวเข้ากับสังคมในการทำงานสังคมใหม่ๆ และเมื่อเรียนจบไปแล้วสามารถนำความรู้ที่เราได้ศึกษาเล่าเรียนไปปรับใช้กับงานและอาชีพที่เราจะทำได้